สีน้ำประกายมุกสีสดฉ่ำกลิตเตอร์แน่นมาก สีน้ำทำมืออย่างละเอียดพิถีพิถัน จากผลงานของ Raindy ค่ะ เหมียวได้ pan สีน้ำเล็กๆ จิ๋วๆ น่ารักน่ารักมาค่ะ ก็เลยมาหาตลับใส่จะได้แบบว่าพกพาสะดวก พอดีมีตลับ blush on ที่หมดแล้วเหลือก็เลยมาแกะตัว blush on ออก แล้วก็ทำความสะอาดเอามาใส่ pan สีโอ้ยน่ารักมากค่ะ แล้วสีน้ำของ Raindy ก็ฟุ้งน่ารักกลิตเตอร์วิบวับสวยสุดๆเลยค่ะ เข้ากันกับตลับมากๆสำหรับสีที่เหมียวสวอชไปนะคะ ก็เป็นสองสีล่างนี้เลย สีเขียวแล้วก็สีแดงที่ออกโทนคริสต์มาสมากๆ สวยถูกใจคน love คริสต์มาสแบบเรามากเลยค่ะ เหมียวได้เอาสองสีมาผสมกันด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งโทนที่เป็นสีแดงเข้มกว่าและสีเขียวเข้มกว่า ตามไปดูสีที่สวอชได้ที่คลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะมารวมคลิปให้ดูทั้งที่สวอชแล้วแล้วก็สีกลิตเตอร์บนทิชชู่นะ ตามไปตามได้ที่ My Raindy ค่ะ อันนี้เป็นสีที่เหมียวสวอชนะคะ เหมียวสวอชสีสองสีค่ะ เป็นสีเขียวกับสีแดงเนาะ ส่วนแถวที่สามคือ เอาสีแดงผสมสีเขียวนิดหน่อยค่ะ ออกมาเป็นสีน้ำตาลทองสวยมาก สีแดงจะเยอะกว่าสีเขียวนะคะ แต่สีเขียวนิดเดียวจะได้เป็นสีนี้ ด้วยความกลิตเตอร์สีทองที่อยู่ในสีเขียว แล้วก็ส่วนสีแดงจะเป็นกลิตเตอร์สีเงินแวววาวมากค่ะ พอมาผสมกันก็ดูเป็นสีที่แบบหรูหรามากๆเลย แถวที่สี่เป็นสีเขียวที่ผสมแดงนิดหน่อยค่ะ เน้นสีเขียวเป็นหลักสีแดงแต่นิดนึงนะคะ สลับกันกับแถวข้างบนเลย สีที่ได้ออกมาเป็นสีเขียวเข้มอมน้ำตาลนิดๆ คล้ายกับสีเขียวขี้ม้า สวยไปอีกแบบเลยค่ะ หืม ความกลิตเตอร์กรีดใจ ประกายมุกแวววาว สวยละลายใจสุดๆไปเลยค่ะ ใส่กลิตเตอร์ฉ่ำมาก เยอะมากๆ ใส่จุกๆ ไม่ห่วงเวลาล้างสีเนี่ยเราต้องเสียดายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าทั้งสีที่ติดบนทิชชู่ประกายวิบวับเต็มไปหมด และสีที่ลอยอยู่บนน้ำล้างสีคือ โอ้โห สวยแวววาวมากๆ สวยจนแบบว่าไม่อยากทิ้งกระดาษทิชชู่เลยค่ะ น่ารักสุดๆ พอมาดูส่องกับแสงไฟก็ดูเพลินมากเลยค่ะ ใครที่ชอบสีน้ำที่มีกลิตเตอร์นะคะ ประกายมุกสวยๆ แล้วก็มีกลิตเตอร์ที่เม็ดเล็กเนียนละเอียด ก็แนะนำคอลเลกชันของ My Raindy เอาไว้เลยนะคะ รับรองว่าสีเข้มสดชัด แล้วก็ประกายกลิตเตอร์สวยมากๆค่ะ สายกลิตเตอร์ไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ สีของ Raindy ยังมีอีกหลายสีมากเลยนะคะ เอาไว้คราวหน้าเหมียวจะสวอชสีที่เหลือมานะคะ มีสวยๆหลายคอลเลกชันเลย เอาไว้รอติดตามดูกันนะ